ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีที เต็มที่เต็มพลัง
เร็วสิคะคุณแม่เร็วสิคะคุณแม่คะ
มาแล้วลูก
นี่เลยค่ะตายแล้วรองเท้านักเรียนของ GERRYGANG ที่หนูอยากได้อะ
ได้เลยลูก
อยากได้อะอยากได้ค่ะอยากได้คุณแม่ค่ะโอ้ยเมื่อไหร่จะได้คะ
อยากได้เหรอได้ งั้นเดี๋ยว ก็สนุกกับลูกอ่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสาง
สวัสดีครับแม่โบน้องทอมมี่ GERRYGANG อยู่ที่ให้บริการครับ
จ้า นี่ลูกอยากได้รองเท้าคู่ไหนเนี่ยบอกพี่เขาไปเลย
ต้องคู่นี้เลยค่ะคุณแม่นี่ปึ๊บรองเท้าผ้าใบของ
ไห น
GERRYGANG ค่ะคุณแม่คะหนูเนี่ยอยากจะใส่ไปเรียนแล้วก็ไปเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนผู้ชายนะคะ
แล้วมันใช้ด้วยกันได้เหรอลูก
อุ๊ยได้สิคะคุณแม่แขน
ขา
นั่นแหละค่ะ
อารมณ์ดี
ได้สิคะคุณแม่เพราะว่ารองเท้าผ้าใบของ GERRYGANG นะคะ
อ่ะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะรูปทรงเนี่ยเหมาะกับเท้าผู้หญิงมากๆค่ะแล้วก็นุ่มสบายเวลาสวมใส่ค่ะ
อือหื อเนี่ยน้องทอมมี่นี่ฉลาดมากๆเลยนะครับเนี่ย
ลูกฉันลูกฉัน
เพราะว่ารองเท้าผ้าใบของ GERRYGANG เนี่ยนะครับมีน้ำหนักเบาสบาย
ค่ะ
ใส่ได้ทุกหลากหลายฟังก์ชันเลยครับไม่ว่าใส่ไปเรียนใส่ไปเที่ยวใส่เล่นกีฬาหรือใส่ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ก็ปังปุริเย่เลยครับ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้าลูกจ้าลูกจ้าลูก
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะ
อะ
หนูก็อยากได้รองเท้านักเรียนของ GERRYGANG รุ่น diamond ด้วยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
โอ้ อะไรจ๊ะ
เพราะว่าเขามีเพชรแล้วแบบหมุนได้หนูชอบตรงนี้ค่ะเนี่ย
น่ารักเอาไปเลยสิลูกเอาไปเลย
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
เลิศมากคุณแม่ใจดีจริงๆเลย
เลือกเลย
เอาสองคู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
โอเคจ้า
เลิศมากเลยคุณแม่ขา
จ๋าลูก
คือว่าลูกมีการบ้านค้างไว้อะค่ะเป็นวิชาคณิตคิดในใจคุณแม่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกแม่ไม่ว่าหรอกเดี๋ยวแม่ต้องไปเสริมสวยอะลูก
อ้าวสองแม่ลูกมาอยู่นี่เอง
พ่อมาแล้ว
คุณพ่อขา
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อสอนก็ได้
สอนอะไรจ๊ะหนู
ก็สอนการบ้านวิชาคณิตคิดในใจนะสิคะ
โอ๊ยพ่อแกนะคิดในใจไม่เป็นหรอกเพราะวันๆเนี่ยมันคิดแต่จะนอกใจ
จ้า ทำไมเธอรู้ล่ะจ๊ะ อุ้ยเป็นหมอดูเปล่าเนี่ย
นั่นไงนั่นไงมันนอกใจแม่จริงๆด้วยแกตาย
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ
ทำไม
ขอถ่ายคลิปวิดีโอก่อน
คลิปอะไรอะลูก
ช้างชนกัน
โอ้โห ไม่ใช่ยุทธหัตถีก่อนเราจะชนกันชนลูกกันเลยไหม
เอา
ไอ้นี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว
นี่พ่อกับแม่นะทำไมทำ
ได้จริงๆเลย
สองช่วยด้วยเฮ้ย
อย่างนี้ฮะ
มานี่
อย่า